จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล มามาเร็ว มามามา มือใครอ่ะ นะ อืม อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ หมูปิ้งกี่เดือนแล้วนะครับสิบเดือนเหรอครับ สิบเดือนจะเดินได้แล้วเหรอ ฮัลโหลรีบเหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เอ้ยอุ้ย มามาเอาให้แม่ให้แม่ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยเก่งจังเลยนะ ว่าเดินมาหาแม่เหรอ เดินมาหาแม่เหรอครับอุ้ย
ไม่ทำไมหรอกแค่คิดขึ้นมา
พังหมดแล้วครับ เอ้า หรือว่าเละต้มเป๊ะมาเลย